นะครับ และผู้ติดตามทั้งสองท่านครับนะครับคุณครูยุวะนะครับ นางสาวสิรินุกุล ชาวดง และอีกหนึ่งท่านครับ เป็นผู้ติดตามของลูกเสือนะครับ นายนราวิทย์แก้วชุม เพราะแล้ว ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ เคารพประธานในพิธี กองต้อง เรียนเชิญท่านประธานครับ ครับ วันนี้ได้ส่งครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟของพี่น้องลูกเสือยุวกาชาดขอกราบเรียนเชิญครับ
จากทิศเหนือจดทิศใต้ จากทิศตะวันออกจดทิศตะวันตก ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยการทำกิจกรรมของลูกเสือยุวกาชาดของโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษาในวันนี้ ขอให้โชติช่วงชัชวาลเหมือนเปลวไฟแห่งนี้ สิ่งไม่ดีต่างๆ ขอให้มอดไหม้ไปกับเปลวไฟนี้ด้วย ข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรมรอบกองไฟณบัดนี้
โฟ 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 โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขุลาเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน ถึงวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รักความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกแล้วมันมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟมันลุกแล้วก็ร้อนเพียงใดสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน ถึงวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รักความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบของไฟไฟมันลุกแล้วมันมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดเอาสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาเอาสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน ถึงวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รับความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ สองต้อง หากสยามยังอยู่
ยัง
ยังยืนยง
เราก็
เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครลุก ดาวแดนไทยไทยลบจนสุดใจ ขาดดินเสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม ต่อไปครับเป็นเพลงม้าประจำเรียนพวกเราครับร้องแห้งดังพร้อมหนึ่งสองสาม
ดังๆครับผม ขอเสียงดังๆนิดนึง ดังกว่านี้ดังกว่านี้
สุดยอดประมือ นั่งลงฮะนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงเลยลูกนั่งลงเลยครับพี่โป้ครับ
Sit down sit down ครับผม
พี่โป้ครับ ผมไม่เคยได้ยินเพลงมาร์ชที่โรงเรียนไหนเพราะถ้าโรงเรียนนี้เลยครับพี่
โรงเรียนที่แล้วพี่ก็พูดแบบนี้แหละ
ไร จริงๆเพราะจริงๆร้องจากใจร้องดังสนั่นมากๆ
เพราะจริงๆจากใจเลย โอ้โห ครับผม
พิธีเปิดเรียบร้อยแล้วพี่โป้
ครับผม
ต่อไปครับ
ครับ
จะเป็นการแห่พุ่มฉลาก
โอ้
และพวงมาลัยให้กับมากับเอ่อให้
ท่านประธาน
มาให้กับท่านประธานครับผม
ครับผม แอบ ทีนี้นู่นเลย
หมู่หมู่บริการ
จัดเตรียมไว้ให้แล้ว
ลำสวยไหม
พี่คอยดูแล้วกัน
จริงอ่ะ
สวยสดงดงามพร้อมเพรียง
พร้อมเพียง
ยิ่งกว่านางฟ้าลงมาอีก
พอแล้วหมู่บริการครับยืนขึ้นลุกยืนขึ้นครับ
นู่นเลยจ้ะนู่นเลยจ้ะ
อ่า
มาเลยลูกมาเลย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 
มาเลยครับวิ่งมาเลยลูกวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยลูกมาหาพี่นุ้ยกับพี่ออยตรงนี้ลูกมาก่อนเลยครับมาเลยลูก
ทั้งหมดเลยลูกวิ่งมาเลยฮะวิ่ง
ครับผม
ทั้งหมดเลยครับที่พี่เขาเตรียมไว้นี่ได้คะแนนแน่นอนถ้าลำสวย
มาเลยครับ
ให้แล้ว
เพราะแล้วพี่ปีโป้ครับ
ครับผม
ก่อนจะแห่พุ่มฉลากและพวงมาลัย
ครับ
นะครับ
เราจะต้องทำอะไรก่อนครับผม
จะต้องมีการโห่ก่อนพี่ปีโป้
โฮ
โห่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย
โฮยังไงนะ
เขาเรียกว่าโห่สามลา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ได้โห่ เราไม่ได้โห่ฟรีๆครับ
ครับผม
เรามีคะแนนมอบให้
มอบให้กับคนที่ออกมาโห่
คนที่ออกมาโห่เรามีคะแนนมอบให้แน่นอนครับ
เป็นใครครับ
เพราะแล้ว คนแรกก่อนเลย
ใครจ๊ะ
ตัวแทนคนแรกขอเป็นพี่น้องลูกเสือ
ครับผม
ใครก็ได้กองไหนก็ได้ชุดไหนก็ได้
อ่า
ออกมาโห่หนึ่งคนรับสามสิบคะแน
ครับ มา
น
อยู่ไหนจ้าลูกเสือ
แต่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 
มา โอ้โหแย่งกันมาเลยพี่
มาเลยฮะมาเลยฮะ
ยังงงอยู่ ไหนจ๊ะ
มาเลยฮะ มานี่มาหาพี่มาหาพี่กิตตี้มาหาพี่กิตตี้มาเร็วๆใครมาก่อนใครมาก่อนใครมา
โอ้โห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 
ดูดูดูโอ้โหใจเย็นใจเย็นเยอะ
โอ้โห มากันเยอะเลยพี่ทำไงดี
พี่โป้ครับ
ครับผม
ผมขอแค่คนเดียวเมื่อกี้ผมเห็น
ยูวะมาทำไมเนี่ย
เออเขาลูกเสือลูกยุวะอย่าพึ่งลูก อ๋อไม่ใช่เอาแต่งชุดการแสดง
ครับผม
โอ้โหมีแล้วโอ้โห
เราจะทำยังไงดี
ฮะ
เราจะทำยังไงดี
เอางี้
ยังไง
เราให้โหหมดเลย
โอ้โห
ทำความเคารพท่านประธานก่อนโหพร้อมกันทำความเคารพท่านประธานหนึ่งสองสามไว้ครับ ดีมากครับโอ้หันหน้าไปทางกองไฟลูก
มา
อ่าถามชื่อกันก่อนคนแรกชื่อเล่นชื่ออะไรครับ โบ๊ทอยู่ปห้าปหกทับ หกทับเก้าคนต่อมาชื่อ คิงต่อมาชื่อ ฮะคิว
คิวคิว
ตะวันชื่ออะไรครับ
โอ้โห โอ้ครับโอ้
ปูพงศิษฐ์ชื่ออะไรครับ น้ำระพีพัฒน์ชื่ออะไรครับ นิวพงศกร
ดาราทั้งนั้น
ดารานั้นชื่ออะไรครับ โอ๊ตปราโมท
และนี่ โอ้โห
เอ่อ พี่ปีโป้ครับ
ครับผม
บอกแม่ครัวด้วยครับ
ทำไมครับ
มีไก่เก็บไก่มีหมูเก็บหมูครับ
ทำไมครับ
ผีปอบออกอาละวาดครับ
เฮ้ย อันนี้นักแสดงครับโอ้โหเนี่ยแต่งตัวสวย
นักแสดงแต่งตัวโอ้โห ไปย้อมผมมาจากไหนเนี่ยลูกเอ้ยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ หลุยหลุยสกอตดาราทั้งนั้นเลย
หลุย
เพราะแล้ว ไมค์ตรงนี้เป็นโอเปร่าเราจะโห่พร้อมกัน
โอเค
พี่จะนับหนึ่งถึงสามให้เราโห่พร้อมกันตรงนี้มาจุ่มหัวกันลูกจุ่มหัว
เดี๋ยว
ฮะ
จุ่มหัวแปลว่าอะไร
เออมารวมกันตรงนี้
อ๋อบอกด้วยสิ
พร้อมนะพร้อมนะโห่ให้ไพเราะนะหนึ่ง
โอ้โห
สองสามโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ทำไมพี่
แปรงฟันไหมลูกเอ้ย
ไม่
หยอกหยอกหยอก
กินน้องหรือกินพี่
เออเอากินผมเนี่ยพร้อมพร้อมพร้อมหนึ่งสองสาม
เอา
เอารับหิ้วหน่อย
แม่
โอ้โห
เพื่อนก็ตั้งใจจดใจจ่อซะเลยโหซะยาวเชียว
เป็นการโหที่ยาวนานมาก
ครับผม
เพราะแล้วทำความรู้ท่านประธานก่อนลุกหันหลังไปวันนี้หัด ดีมากหันมานี่เชิญครับ เดี๋ยว
ทำไมพี่
เราจะกลับเข้าที่แบบธรรมดาไม่ได้
จะต้องกลับยังไง
จะต้องมีสเต็ปการเต้นและไปเข้าที่ตัวเอง
โอ้โหไปพร้อม
ใครเต้นดีบวกคะแนนสามสิบคะแนน
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วดนตรี
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  เดี๋ยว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 
แม่
โอ้โห
เป็นยังไงประทับใจไหมครับ
พี่ครับ โอ้โห
ประทับใจไหมครับ
อันนั้นเต้นหรือแห่หน้าครับเนี่ย
โอ้
โหแรกผ่านไป
ผ่านไปแล้วครับผม
โหที่สองจะเป็นใครไปไม่ได้
ใครจ๊ะ
นอกจากสมาชิกยุวกชาติออกมาโหหนึ่งคนรับสามสิบคะแนน
อ่า
มาเลยฮะใครมาก่อนได้ก่อน
มาจ้ะ
ใครมาก่อนได้ก่อน
มาเลยมา อยู่ไหนจ้ายุวะยุวะจ๋า
มีไหม
มีไหมลูกมีไหมมีไหม
มีไหมใครมาถึงก่อนได้โหก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
มาเลยจ้ามาเลยจ้า มาเลย
ทำไมโรงเรียนนี้ทำอะไรสามัคคีกันมากเลย โอ้โห
อ่ะ เราจะโหแบบโอเปร่าอีกแล้วเหรอ
โอ้โห โอเปร่า
เอ้า
อ้าวหันหน้าไปหาท่านประธานโลกหันมาทางนี้ลูกหันมาทางบนเวที
ทำความเคารพท่านประธานก่อนครับ
ทำเคารพหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ครับเอาเอาครับโอเคโอเค
โอเคเอา มามา
หันหน้าไปทางกองไฟลูก
สสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรชื่อเล่นเอาแค่ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อแต่งค่ะ
ตะฮะ ตับแต่ง
ตับแต่ง
หนูชื่อแต่งค่ะ
ตับแต่ง ตับตำแตง อ๋อชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรนะ
ตั๊กแตน อ๋อชื่อแล้วแต่เลยค่ะ
อ้าว
ชื่ออะไรคะ
นุ่นค่ะ
นุ่น
นุ่นค่ะเอาเจนนุ่นโบใช่ไหมเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อพาร์ทค่ะ
พัดชื่ออะไรครับ
โมค่ะ
โม
โมโมโม
โมชื่ออะไรครับ
หูพี่ไม่ดีแล้ว
ค่ะ
ตูนชื่ออะไรครับ
แอบค่ะ
แอปแบลชื่ออะไรครับ โอ้โห
จิ้งจก ชื่อจิ้งจก
ชื่อจริงไหมเนี่ย
เออไม่ใช่ค่ะ
อ้าว ฉายาอ๋อฉายาโอเค
อ๋อ ครับผม
เหมือนเดิม โฮดีเดี๋ยวมีคะแนนโฮสามัคคีโอเปร่าถ้าพร้อมแล้วมาจุ่มหัวกันตรงนี้ลูก
โหสามัคคี
<laughs> พร้อมนะ พร้อม หนึ่ง สองสาม อ้า
ทำความเคารพท่านประธานครับ หันมาลุกหันมาทางนี้ ทำความเคารพท่านประธานครับหนึ่งสองสาม ดีมาก โอเคเหมือนเดิมเมื่อกี้เห็นเพื่อนไหม แบบเมื่อกี้ไม่เอาขอเอาให้มันสุดกว่านี้
ครับผม
กระโดดตีลังกาสามรอบเข้ากองไฟไปเลย
ได้คนไม่ใช่ไก่ย่าง
เอาเลย กลับเข้าที่ใครเต้นดีบวกคะแนนดนตรีมา เชื่อ เชื่อโยโย โย โอ้แต่แต่แต่โอ้โหโอ้โหจิ้งจกโอ้โหจิ้งจกโอ้โหจิ้งจกโอ้โหโอ้โหจิ้งจกโอ้โห พี่ครับครับผม เต้นเหมือนจิ้งจกมากครับ สมกับชื่อเลยครับกระโดดจิ้งจิ้งจิ้ง
เหมือนจิ้งจกเลย
โหที่สองผ่านไป
ของยุวกาชาดผ่านไปแล้วครับ
โหที่สามจะเป็นใครไปไม่ได้เลยฮะ
ใครครับ
นอกจากตัวแทนคุณครูของพวกเราหนึ่งท่าน
อยากฟังเสียงคุณครูคนไหนครับ
หนึ่งท่านฮะหนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งท่าน
จะอาสามีไหมครับ
ถ้าไม่มีคุณครูโอ้โหพุ่งสลากออกไม่ได้นะฮะ
คุณครูหนึ่งท่านครับผม
มีไหมครับ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
ไปถามหน่อย
ถามถามลูกเสือ
ไปถามลูกเสือหน่อย
อ่า อยากได้ยินเสียงครูคนไหนลูก
ครูปิยธิดาครับ
ครูปิยธิดาครับ
คุณครูอยู่ตรงไหน
ครูปิยธิดาอยู่ไหนครับ
ตอนนี้ครูหนีไม่ได้ครับพวกพวกเราได้ร้องไปหมดแล้วนะฮะ
เชิญครับเชิญคุณครูปิยธิดาครับอ่ะตบมือ
โอ้โห นี่ เดินมาเหมือนนางงามปรากฏนพมาศยังไงไม่รู้ คุณครูครับ ทำกล่องรถต้นทานครับคุณครูครับ ครับผมครูครับขออนุญาตสอบถามชื่อครับคุณครูครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ครูก้อยค่ะ
ครูก้อยคุณครูก้อยเอ่อ สอนประจำชั้นไหนครับ
ป หก ค่ะ
ป หก ทุกทุกทุกทับเลยใช่ไหมครับ
หกทับหนึ่ง
หกทับหนึ่งเป็นครูแต่อ๋อ คุณครูก้อยสอนวิชาอะไรครับ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยโอเคครับเพราะฉะนั้นแล้วครูครับ ขอโห่ให้ไพเราะหนึ่งรอบด้านในครับครูโห่เสร็จแล้วรับหิ้วดังๆด้วย เอาไม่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 เอา ครูเห็นลูกศิษย์ไหมครับ ครูต้องแก้หน้าให้ผมก่อนที่จะโห่ไม่งั้นเดี๋ยวครูโห่ว่าครูวิ่งหนีผมเลย เมื่อดนตรีมาครูต้องเต้นแก้หน้าให้ผมพร้อมดนตรีมา โอ้โห โอ้โห เยอะ เฮ้ยโอ้โหเอาอีกครับครู เอาอีกครับเอาอีกครับ เอาอีกครับเอาอีกครับ ผมรู้แล้วคุณครูเต้นเหมือนใครครับ
เหมือนใครครับ
เหมือนจิ้งจกเลยฮะ
ลูก
น่าสอนกันมา
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ลูกศิษย์อ่ะครูครับพร้อมแล้วหนึ่งโหครับ
ฮัลโหลพี่หนม เออ
โอ้ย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 โอ้
ไม่อยู่อยู่ในห้องนู้นเลยไปเอาไม่ได้
อ้า
ย
ว
เอาไม่ได้เอาไม่ได้อยู่ในห้อง
โอ้จะพลวงมาลายจะจะลอยไปของใครกันแน่ โอ้จะพลวงมาลายจะจะลอยไปของ
ของใครกันแน่
ด้านในปรบมือ
รักใครชอบใคร
จริงแท้เอาแน่สักลาย
อย่ามาลอยตามลมมาลมมาลุยหอมมาได้อย่ามาลอยตามลมมันก็ดมยามตีละหอมมาได้ ยามนั้นจะอายเข้าไปชม
จะกระสมหัวใจอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไล
อยู่ที่บ้านแล้วไม่ชอบใจอันนี้มาอยู่ไอ้พงละดาเอ้ย
อันนี้มาอยู่ค่ายของละดาเอ้ยโอระนายโอระนายหน่อยเอ้ยใช่เออ เออ พวงมาลัย
พวกนี้
เธอจากดวงใจพวงมาลัยพวงนี้เธอจากดวงใจ
เยอะ
จากโรคเสือไทย
เยอะ
บางขุนเทียนเอ้ยเอ้ยโอระนาย
อะเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ยจ้าเอ้ยเออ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 
แห่กันไปให้รำกันไปนะเจอเออกันให้สนุกเอาแห่กันไป
ด้านในปรบมือลูกปรบมือแห่กันไปรำกันไปเออเออกันให้สนุก
เราลูกเสือเราไม่มีทุกข์
เอามีและสุขใจเอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยจ้าเอ้ย เออ
เออ
เออเออเออ
เอาแห่กันไปให้รำกันไปนะเจอกันให้สนุกเอาแห่กันไป
เอาแห่กันไปรำกันไปเออเออกันให้สนุก
เราอยู่อาชาติเราไม่มีทุกข์
เอามีและสุขใจเอ้ยเอ้ย